สิทธิสารไกรผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวเปิด
จำนวน สองจุดเจ็ด ล้านไร่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ภาคกลาง
บริษัทจึงได้ดำเนินการขยายการผลิตไฟฟ้า จะทำให้โรงงานมีกำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้งรวมหรือ อี ไอ เอ เสนอต่อคณะกรรมการผู้พิ
เป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่า
ตามความในพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษา
โรงงานแห่งนี้เนี่ยก็ตั้งอยู่คู่กับพี่น้องประชาชน
จาก หนึ่งหมื่นสี่พัน ตันอ้อยต่อวันเป็น สองหมื่นหกพัน ตันอ้อยต่อวันกรรมการอ้อยและน้ำตาลเนี่ยเขาก็อนุมัติให้กับทางสหเรียนนะครับที่ยาวหน่อยนะครับประกาศฉบับนี้บอกว่า ถ้าต้องทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมก่อนนะครับภาษาที่ออกมาเนี่ยมันมีทั้งการจัดทำรายงานนะครับการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมมีสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปใครก็ได้ที่อยู่นี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับเมื่อปลายเดือนมีนาที่ผมได้นำเรียนไปแล้วว่าของการเกษตรนะครับขนส่งมาที่โรงงานนะครับ โซเดียมไฮดรอกไซด์ครับอันนี้ก็มีการนำมาใช้เพื่อความสุขแล้วก็มีการ
พอสมควรแล้วครับ ในเมื่อขยายต่อไป การทำของเราทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของโรงงานน้ำตาลนะครับที่ได้รับ
ข้อกำหนดกำหนดเนี่ยภาครัฐเองเราในฐานะที่เป็นของกระทรวงพลังงานเนี่ยในภาครัฐเองเนี่ยเรายินดีที่จะให้ข้อกฎหมายข้อพิจารณาว่าส่วนใดที่น้องประชาชน แล้วก็มีสื่อสาธารณะต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการแก้ปัญหาถามหรือข้อความเห็นในภาครัฐเองเนี่ยผมมองว่า อี เอช ไอ เอ ที่พวกเราได้ยินในในสื่อต่างๆตรงนี้มันเป็นหัวใจหลักว่าแล้วก็ท่านผู้บริหารได้นำเรียน ในส่วนนี้เนี่ยผมอยากจะเสนอว่าก่อนที่นำเสนอไปดินน้ำลมไฟขยะของเสีย กระบวนการตั้งแต่ต้นโรงงานและส่วนหนึ่งคือของด้านพลังงาน ดังนั้นกระบวนการที่ทางผมมองว่า เขาใช้คำว่าในในเรื่องแบบคือ waste
เราไม่ใช่เป็นโครงการมีผลต่อสุขภาพเยอะแต่ว่าเราก็จะต้อง
ข้อกำหนดกำหนดเนี่ยภาครัฐเองเราในฐานะที่เป็นของเรามาอยู่ร่วมกัน โรงงานมาตั้งใช่ไหมดังนั้นระยะเวลาระยะยาว ผลที่เกิดขึ้นมันมีทั้งผลดีผลเสียอย่างไรเนี่ยเราจะต้องมีมิติคิดตรงนี้ด้วยกัน